สวัสดีครับ วันนี้ผมและก็สมาชิกในกลุ่ม จะมานำเสนอแนวคิดในการปรับปรุงลานธรรมจักรที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตให้เป็นพื้นที่ที่มีประโยชน์มากขึ้น ทั้งในแง่มุมของการใช้สอยเชิงสาธารณะ กิจกรรมวิชาการ สันทนาการ ความร่มรื่น และการสื่อสารความหมายทางวัฒนธรรมลานธรรมจักรเป็นพื้นที่เปิดโล่งในชีวิตประจำวันยังไม่ถูกใช้งานอย่างเต็มที่ เราจึงสามารถปรับปรุงพื้นที่นี้ให้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่สามารถรองรับนักศึกษาได้ตลอดทั้งวันครับ
อันดับแรกเราอาจจะสร้าง co-working space กลางแจ้งเพื่อให้นักศึกษาทำงาน อ่านหนังสือหรือว่าประชุมกัน อาจจะเพิ่มเวทีขนาดเล็กเพื่อใช้ในการแสดงออกทางศิลปะ เช่นการเล่นดนตรีหรือว่าดีเบตกันก็ได้ครับ
นอกเหนือจากการเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแล้ว ลานธรรมจักรควรเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้และการสร้างสรรค์ โดยเราสามารถจัดลานเสวนาสำหรับการพูดคุยเรื่องสังคม ประวัติศาสตร์ หรือกฎหมาย รวมถึงการตั้ง Open Library ให้นักศึกษามายืมหรือแบ่งปันหนังสือให้กันได้ค่ะ
และเพื่อให้ลานธรรมจักรเป็นมากกว่าพื้นที่กายภาพ เราสามารถเพิ่มองค์ประกอบที่ช่วยถ่ายทอดเรื่องราวของมหาวิทยาลัย โดยอาจเพิ่มประติมากรรมศิลปะที่สะท้อนคุณค่าทางสังคมและจิตวิญญาณของชาวธรรมศาสตร์ เพื่อแสดงถึงเรื่องราวของธรรมศาสตร์และสัญลักษณ์ธรรมจักรที่เป็นจุดเด่นของสถานที่นี้
ตามแนวทางนี้ก็อาจจะไม่ใช่แค่พื้นที่ในการทำกิจกรรมธรรมดาทั่วๆไป แต่อาจจะเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้แล้วก็พักผ่อน ศูนย์กลางของการสร้างสรรค์ แล้วก็เวทีที่สามารถเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันครับ ขอบคุณครับ